Got yourself a ticket to the rest of your life. So starting here and now, find the strength somehow to spread your wings and fly. And who could ask for more
สิงห์ คอร์ปอเรชั่น
than this precious time with you in my side on this roller coaster ride?
ลาค็อกโบเต้ มิราเคิลออฟบิวตี้
The one thing.
Give me a second, I need to get my story straight. My friends are in the bathroom, getting higher than the Empire State. My lover, she's waiting for me just across the bar. My seat's been taken by some sunglasses, asking about a scar. And I know I gave it to you months ago. I know you're trying to forget, but between the drinks and subtle things, the whole
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Across the World นะคะ วันนี้เราสองคนยังคง Across อยู่ที่พัทยาเนี่ยแหละค่ะ
ใช่แล้ว
ตอนนี้เราก็กำลังจะออกจากโรงแรมเพื่อเดินทางไปที่
พัทยาปา
โอ้โห
ร์ค
เขาบอกว่าที่นั่นนะมันมีเครื่องเล่นอะไรแบบว่าหวาดเสียวหวาดเสียวอะ
ค่ะ แน่นอน
เยอะแยะมันจะหวาดเสียวขนาดไหนอะ
คงจะแบบตีลังกาสัก80ตลบอะไรอย่างเงี้ย
ตั้ง 80 ตลบเลยเหรอคะ อยากรู้ว่าหญิงจะไหวหรือเปล่า
เอ๊ะ งั้นไปเลยค่ะ
หญิงคนเดียวจะไหวหรือเปล่านะคะ
คนเดียวด้วยนะ
ไปดูกันดีกว่า
Me not working hard. Yeah, right. Picture that with a Kodak. Or better yet, go to Times Square, take a picture of me with a Kodak. Took my life from negative to positive.
สิ่ง ที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยเนี่ยก็คือ
I just want you to
Tower Shot
ใช่แล้วค่ะ
ถ้ามาถึงที่พัทยาพาร์คนะคะ ก็ต้องมาเล่น
อืม
นี่ข้างหลังนี้เลย
ชนะนันนัน
คือแบบมองขึ้นไปมันสูงมากๆอ่ะ เราก็เลยมีการตกลงกันว่าเราจะโอน้อยออกกัน
อ่า
ว่าใครจะได้เล่นนี่ Tower Shot ข้างหลังนี้ ปรากฏว่าผลที่ได้ออกมาก็คือโปรดิวเซอร์กับ
คือ
co-produce ของเรานะคะ จะขึ้นไปเก็บภาพความหวาดเสียวไว้ให้นะคะ
ค่ะ
ข้างหลังนะเป็นยังไงบ้างคะ
นี่ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะน่ากลัวขนาดไหน
ค่ะ เราสองคนจะรอเป็นกำลังใจข้างล่างนะคะ
ใช่ค่ะ
Grab somebody sexy, tell them hey.
เฮ้ยไม่ได้เหรอ อ๋อเดี๋ยวบอกจะเล่นด้วยกันไง
แค่รู้สึกว่าเป็นกำลังใจให้น้องเขาอยู่ตรงนี้เราก็มีความสุขแล้วนะคะ
เดี๋ยวก่อน พี่เอาไม่เอาลงเลยนะ
เห็ นทีมงานและ
ค้างเลยนะพี่หนูกลัวจริงๆหนูร้องไห้นะ
อีกคนนึงมีความสุขเราก็ดีใจ ยังไม่ทันตั้งตัวดึงขึ้นไปเลยอ่ะ โอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว เป็นไงบ้าง ไหวไหม
พี่เอมี่ไม่ยอมเล่นอะไรสักอย่างเลยอ่ะดูดิ
ไม่เอา ไม่
กลับบ้านเลยดีกว่ากลับบ้านเลิกกันเลยดีกว่าไม่คุยแล้ว
ไม่ ไม่นะ เรายังมีอีกหลายชีวิตที่ต้องดูแล ไม่ว่าจะเป็นกิ๊กคนหนึ่งคนที่สองคนที่สามหรือว่าคนที่สี่อะ
กลัวจริง
ไม่เอา
ไม่น่ากลัวจริงหญิงเล่นแล้วหญิงเล่นแล้วจริงๆ สาบานเลยว่าไม่น่ากลัว
ไม่เอา
เร็วพวกพี่เอมี่ไม่ยอมเล่นอย่างเงี้ย
ไม่เอา
มันไม่น่ากลัวอันเนี้ย
ที่พัทยาปาร์คตรงนี้นะคะเขาก็มีจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือเขามีหอคอยที่มันสูงมาก
ค่ะ อืม
เปรียบเทียบได้กับตึกแบบว่า50ชั้นเลยก็ว่าได้นะคะที่ตั้งอยู่ระหว่างหาดจอมเทียนกับเมืองพัทยา
ว้าว
คือถ้าขึ้นไปอยู่บนหอคอยเนี่ยจะสามารถมองเห็นแบบทิวทัศน์ของพัทยาได้เลยใช่
สวยใช่ใช่ใช่แล้วก็มีอีกที่หนึ่งก็คือสวนน้ำ
ค่ะ
สวนน้ำเนี่ยก็จะมีสไลเดอร์มีเครื่องเล่นของแบบเด็กก็ได้ผู้ใหญ่ก็ได้อ่ะ
อืม ใช่ แล้วช่วงเวลาเปิดปิด
ปกติก็คือ9 โมงถึง6 โมงเย็น
อ๋อเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าสวยหรือเปล่า
คือมันเล่นได้ สวยสวยสวยแอบเห็นอยู่อ่ะไปดีกว่า
สวยนะสวยใช่ปะ ข้างหลังเรานี่ก็คือ tower jump ที่จะต้องลงไปคนเดียว
ค่ะ
ความสูงเนี่ยประมาณโหเขาบอกว่า170 เมตรจากพื้นดินน่ะ
50 กว่าชั้นอะ
จิ๊บป่ะ
ขาสั่นแล้ว
ถามว่าจิ๊บไหมเราส่งโปรดิวเซอร์เราลงไปนะคะอีกแล้ว
ขาสั่นแล้ว อีกแล้วเหรอคะอีกแล้วเหรอคะ
ทุกอย่างเนี่ยนะคะ <laughs> เพื่อภาพที่สวยงามวิว
ไปอีกแล้ว
ค่ะ
ทิวทัศน์นะคะเราสองคนก็จะเป็นกำลังใจให้พี่เขาใช่ไหมคะ
บ๊ายบาย ค่ะเราจะเล่นอีกอย่างหนึ่งไงเราไปดู
คือ
ไปด้วยกัน เราไปด้วยกัน
เดี๋ยวดูสองคนไปตรงนู้น
แล้วเราลองพร้อมกันเลย
ได้ เป็นกำลังใจให้โปรดิวเซอร์
คนเก่ง
ก่อนไปก็จะต้องมีการใส่สายรัด safety ของเรานะคะนี่สั่นหมดแล้วถามว่าเป็นอะไรพี่เขาบอกว่าหนาวไม่ได้กลัวใช
เอ้ย โอ้ย อากาศมันเย็นอากาศมันเย็น
่
Way too far away, and we can get back yesterday. But we young right now, we got right now, so get up right now. 'Cause all we got is right now. Tomorrow way too far away, and we can get back yesterday. But we young right now, we got right now, so get up right now.
ฉันกลัวกลัวมาก
โอ้ยเสียวว่ะตื่นเต้น
อ้าวยัง
<laughs>
อ้าวเดี๋ยวมันจะมีกระชาก ไปแล้วนะ
บายบาย
กระชากตรงไหนวะ
I need you, and I feel it when I see you. Wherever you wanna go, whenever, baby, I'm yours. Way too
ครึ่งทางหลังมันไม่เท่าไหร่หรอก
ไอตอนแรกอะ
ไอตอนที่มันแบบวืดลงมาตอนแรกเนี่ย <laughs> เอมี่ขอจบรายการเพียงเท่านี้ดีกว่า
Get up right now, 'cause all we got is right now. Tomorrow way too far away. And we can
Starting here and now, find the strength somehow to spread your wings and fly.